สวัสดียามเย็นค่ะมื้อนี้สิพามาเฮ็ด ข้าวปั้นนะคะก็มีข้าวเนาะหุงใหม่ๆ แล้วก็ บักพร้าว คั่ว แล้วก็พริกนะคะ แล้วก็รสดีหน่อยนึงเนาะแล้วก็ ไก่สับค่ะ ไปเฮ็ดวิธีกันเลยค่ะว่าสิเฮ็ดแบบไหนเนาะ ข้าวคลุกค่ะ ข้าวคลุกหมู มาค่ะบัดนี้มาเฮ็ดคลุกกันเนาะ ข้าวคลุกของเรานะคะใส่ข้าวลงไป เดี๋ยวเฮ็ดให้ไอ้ฟ้าตั้งหากเฮ็ดให้พ่อตั้งหาก โซดันเห็นป่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่มะพร้าวแห้งลงไปเนาะ ใส่ลงไป ข้าวแห้งน่าจะแซ่บ มันพอเวลากินมันสิกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับพี่น้อง ไอ้ฟ้าหนูกินเผ็ดได้ไหมลูก Du spiser også stærk, ikke også? Skal vi lave med det samme så? Jeg synes, det er ikke så stærkt, skat. Nå. Hvad siger du? อิหยังล่ะ พริกแกง พริกแกงเขาก็ใส่ ของไอ้ฟ้าใส่ให้หน่อยเดียวเนาะพี่น้องใส่ให้ ของไอ้ฟ้าใส่ให้ส่ำนี้ก็พอนางสิเผ็ดนะส่ำนี้ก็พอ พอเฮ็ดสองก๊อก ใส่พริกแกงลงไปนะคะข้าวปั้น ข้าวปั้นสูตรนางงามเดนมาร์กแป้งลงไปหน่อยนึงเนาะพี่น้อง แต่แป้งเฮ็ดให้มันเกาะแหม ใส่หน่อยเดียวก็พอบ่ต้องใส่เยอะ เวลาปั่นมันสิปั่นง่ายๆสิแหม แล้วก็ค่อยใส่ไข่ลูกนึงเนาะ ใส่ไข่ลูกนึง แบ่งกันกับของไอ้ฟ้าหน่อย <laughs> เฮ็ดให้ไอ้ฟ้าหน่อยพร้อม ใส่ไข่ลูกนึงนี่เจาะออก เพราะว่าไข่มันบ่พอ <laughs> ไข่มันไม่พอ แล้วก็ปรุง ด้วย ใส่สองช้อนก็พอพี่น้องเดี๋ยวมันเค็ม เดี๋ยวเรามาจิ้มน้ำจิ้มไก่เนาะ แล้วก็รสดีใส่ลงไปโลดรสดีนั่น ส่ำนี้ก็พอพี่น้องเดี๋ยวมันสิเค็ม เอาอันนี้หน่อยๆให้เบิ่ง โอ้ย แล้วก็มา อันนี้คือของลูกสาวเนาะ เฮาเฮ็ดแบบว่า เฮ็ดให้นางบ่เผ็ดน่ะนะ ใส่อยู่พริกหน่อยหนึ่งนี่ ทำอะไรลูก เอาออกให้เขามันสิเผ็ด เป็นก้อนปลาแรงอยู่ นี่เสร็จแล้วค่ะ ส่ำนี่ ข้าวปั้นข่อย อันนี้คือของพ่อกับของแม่นะคะ นี่ ต้องอันเฮ็ดอันนี้ให้มันทั่วๆเนี่ย เดี๋ยวมันสิเป็นก้อนพี่น้อง มันสิเผ็ดอยู่หม่องเดียวจั่งซี้นะ สูตรทำขายทำกินเด้อพี่น้องเด้อ ไปเฮ็ดขาย โอ้ แซ่บ เมนูนี่พี่น้องมันก็มาจากอัน ที่ว่าเขาเฮ็ดยำแหนมเนี่ย เมนูนี่นะ
Far? Far? Kan vi ikke? Jeg har prøvet godt det her. De her to glas, og så må jeg tage den her. Okay?
เห็นบ่ของแม่ก็ของพ่อมันสิออกเผ็ดๆหน่อยนึงมันก็เลยเป็นสีสันอย่างสีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคราวนี้จะมาดูของเอฟฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั่นกันได้แบบนี้ นี่ เห็นบ่ต้องใหญ่เพราะว่าหมูมันอยู่ในนี่เนาะนี่ ปลา ข้าวปั้นสูตร แม่ใหญ่ปลา ปั้น ของไอ้ฝ่ายเฮ็ดให้หน่อยๆดีกว่าพี่น้องเพราะว่า มันใหญ่โพดแบ่งครึ่งสองครึ่งพู้นเด้อ เสร็จมาบัดนี้ ไป ปล่อยลงไป เริ่มเหลืองเห็นไหม ซาพี่น้องติล่า เหลืองน่าทานหอมคืออย่างนี้เห็นไหม สำนี้ก็พอแล้วพี่น้องบ่ต้องไหม้แห้งเนาะสุกแล้ว นี่เลยกินกับน้ำจิ้มไก่เนาะ น้ำจิ้มไก่เลยค่ะ ชิม กินกับน้ำจิ้มเห็นว่าจัดเลยค่ะโอ้ย ซะเพื่อนน่ะ เสร็จแล้วเมนูไก่ <laughs> ไก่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  โอ้พี่น้องสุดยอดเลยอ่ะ อันนี้คือของลูกสาวนะคะนี่เห็นไหมทอดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือของแม่กับพ่อที่มันมีพริกแกงเยอะๆนะนี่เห็นไหม ตามนี้ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วค่ะอันนี้คือของคุณสามีนะคะ เห็นไหมพ่อเผ็ดๆไปให้คุณสากินเลยค่ะ
Hej, velkommen til den her video. Tak for at se den her kanal.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.